อันนี้คือฟางที่คุณอาเขาบอกว่าตั้งใจที่จะเอาไปให้วัว ฟางปีนี้อัดก้อนละเท่าไหร่ครับคุณอา
มันแล้วแต่ขนาดก้อน
อ่ะก้อนใหญ่
ก้อนใหญ่13 บาท
13 บาท
ก้อนเล็ก 10 บาท
ก้อนเล็ก10 บาท
ของผมมัน10 บาทอัด10 บาท
อัดก้อนเล็กนะเห็นเขาบอกว่าอัดบล็อกเล็กเนี่ยดีกว่าบล็อกใหญ่ใช่ไหม
ครับ มันดีตรงไหนมันก็ดีตรงที่เรา ให้มันกินง่ายมันเบา
อ๋อ
ถ้าหนักมันก็ต้อง ตัดแบ่งให้มันกินเข้าให้มันกินทีละชิ้นทีละชิ้น
ครับผม
ถ้าเป็นก้อนเล็กมันก็แบ่งเข้าไปวางในคอกได้เลย
อืม
มันก็สะดวกอีก
สะดวกคนละอย่างเนาะ
บางคนเขาก็ว่ากองเล็ก ก้อนเล็กมันปริมาณมันเยอะ
เคยได้บอกไหม
โอ้แก้วเขาจะโละทิ้งแล้วพื้นบ้านมัน ขายตัวละ5,000ไอตัว วัวพันธุ์มันขายตัวละหมื่นกว่า20,000กว่ามันก็เลี้ยงระยะ
อ๋อ เวลาเท่ากัน
เหนือเวลาเท่ากันแต่ราคามันต่างกัน
ครับผม
มัน
แสดงว่าพ่อก็เห็นดีกับลูกด้วย
เห็นดีเดี๋ยวจะโละทิ้งแล้วพันธุ์พื้นไทยนะโละจะโละทิ้ง
จะเอาพื้นบ้านทิ้งหมด แล้วก็จะเลี้ยงวัว ลูกผสมเนาะ
ครับ
ราคาแตกต่างกันชัดเจนเลยใช่ไหมครับ
ชัดเจนตัวละ5,000ตัวละ20,000มันต่างกันเยอะ
อืมแล้วการกินการอยู่นะครับ
การกินกันอยู่แต่วัวพันธุ์มันไม่ค่อยเท่าไหร่นะเรื่อง ยาเรื่องอะไรมันไม่เท่าไหร่ให้กินหัวอาหารนิดหน่อยสมกับรำมันก็อยู่ได้
อืม พออยู่ได้นะ สวัสดีครับ กล่อง <laughs> อันนี้คือฟางปีนี้เลยใช่ไหมครับนี่ ทำไมไม่อัดครับคุณอา
อัดไว้อัด500ก้อนแล้วนั่น อันนี้เก็บมันไปกองกินเฉยๆ
ฮะ
อันนี้มัน กองไว้ในคอกให้มันกินเวลา
กองไว้ในคอกให้กินเฉย
มันเข้ามามันจะได้กิน ตัวอัดไว้นั่น500ก้อนนะ
ๆครับผม โอ้ขยันน่าดูเลยนะผมว่านะ
ขยันจะน่าดูยังไง
<laughs> ขยันน่าชมดีกว่าแล้วกันเนาะ อ๋อคุณอาอัดไปแล้ว500ก้อน แต่ว่านี่คือตั้งใจว่าจะ
มันเหลือ
มันเหลือ
มันก็เก็บเอาไว้มันกินเวลามันเข้าคอกมันจะได้กิน
อ๋อ
อย่าให้มันว่าง
ครับผม ก็แสดงว่าฟางชุดนี้นี่ไม่ได้ตั้งใจที่จะเก็บไว้ข้ามปีอยู่แล้ว
โอ้โหมันไม่ได้ตั้งใจหรอกอันนี้มันเอาไว้ให้มันกิน
ครับผม
มันกินเข้าคอก มาอยู่ในคอกมันก็กิน
อืมทำไมถึงอยากให้วัวได้กินฟางตอนที่เข้าคอกครับคุณอา
มันกินไม่อิ่มทำยังไงมันก็เคยกินแบบนี้
อ๋อ คือเราเลี้ยงแบบนี้อยู่แล้วเนาะ กลับมาจะต้องมีอะไรให้กินเนาะ
ธรรมชาติ ครับ
ครับผมคุณอาเลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับนี่
สายพันธุ์อะไรพันธุ์พื้นเมืองและพันธุ์ไทยเนี่ยตัวเล็กของอุ้ยมัน พันธุ์อะไรซาลุเล่อะไรนะ
บรามัน ชาโลเล่
ซีวายอะไรเนี่ย
อ๋อ
จะขายยังไงตัวหนึ่ง5,000
ตัวหนึ่ง5,000 บาท
แต่ฟางอัดไว้500ก้อนมันก็5,000กว่าแล้ว
อ๋อ เลี้ยงวัวไม่คุ้มค่าฟางเดี๋ยวดิ
เรียกเอาขี้มัน
เอ้ยทำไมถึงบอกว่าเลี้ยงเอาขี้ครับคุณอา
เอาก็ขี้มันเป็นปุ๋ยเนาะเรียกเอาขี้เป็นปุ๋ย
อืม ครับผม คือไม่ต้องสนใจราคาแล้ว
ไม่สนใจแล้วเอาปุ๋ยคอกทำปุ๋ย ไปใส่นาดีกว่า
อืมแสดงว่าปีนี้ใช้ปุ๋ยคีโวเยอะ
เยอะ
ได้ประโยชน์ไหมครับ
นั่นไอ้ที่ปลูกพริกนะมีแต่ขี้วัวทั้งนั้นเลย
สวยไหม
สวยจนมันจะล่มหมดแล้วนั่นปุ๋ยเคมีไม่ได้ใช้เลยมีแต่ปุ๋ยคอกอย่างเดียว
มีแต่ปุ๋ยคอกอย่างเดียวเลย แล้วทำนาปีนี้ได้ใช้ปุ๋ยเคมีบ้างไหมครับ
ใช้แต่ใช้น้อย
อ๋อแสดงว่าลดปริมาณน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆ ก็ดีนะผมว่านะ ถ้าเกิดว่า
ดีแต่ถ้าขยันนะดี
<laughs> มันลำบากตรงนี้แหละเนาะ
มันอยู่ ที่ขยัน
มันอยู่ที่ว่าเราจะขยันหรือไม่ขยันเนาะ
ใช่แหละ
ครับผมก็แสดงว่าถ้าไม่มองที่ราคา เลี้ยงเอาขี้เหมือนที่คุณอาบอกอยู่ได้
อยู่ได้อยู่ได้
ครับผมแล้วก็ทำอะไรเสริมเนาะ
ครับ
เหมือนปลูกพริกปลูกอะไรอย่างงี้เนาะ ถ้ารอแต่จะขายวัวผมว่า ความทุกข์เลยผมว่านะ
โอ้ยขาดทุนขาดทุน
ขาดทุนใช่ไหมคุณอา ได้มีโอกาสซื้อตัวแพงๆมาเลี้ยงแบบเขาบ้างไหมครับ
แพงแบบไหนไม่มีมีแต่วัวเจ้าของเพาะพันธุ์เจ้าของเองนะ
อ๋อเป็นวัวที่เราเลี้ยงติดมือมาอยู่แล้ว เริ่มต้นนี่เลี้ยงสายพันธุ์อะไรครับคุณอา
ประมาณ สายพันธุ์อะไรก็แต่ก่อนมันพื้นบ้านธรรมดานั่นแหละ
พื้นบ้าน ครับผม
เดี๋ยวนี้พวกอีลูกสาวเขาซื้อมาตัวใหญ่นะ
อ่า
มันมีอยู่6-7ตัวนะ เดี๋ยวนี้นะ
ครับผม
เยอะ ทั้งหมดมัน20 กว่าตัวแล้ว
คือของคุณอาเนี่ยพ่อเลี้ยงเนี่ยพ่อเลี้ยงพื้นบ้านแต่ว่าลูกสาวนี่อยากเลี้ยงตัวใหญ่ๆ
ครับ
ได้บอกลูกไหมครับว่า เลี้ยงพื้นบ้านดีกว่าเคยได้บอกไหม
โอ้แก้วเขาจะโละทิ้งแล้วพื้นบ้านมัน ขายตัวละ5,000ไอตัว วัวพันธุ์มันขายตัวละหมื่นกว่า20,000 กว่ามันตัวเลี้ยงระยะ
อ๋อ เวลาเท่ากัน
เหนือเวลาเท่ากันแต่ราคามันต่างกัน
ครับผม
มัน
แสดงว่าพ่อก็เห็นดีกับลูกด้วย
เห็นดีเดี๋ยวจะโละทิ้งแล้วพันธุ์พื้นไทยนะโละจะโละทิ้ง
จะเอาพื้นบ้านทิ้งหมดแล้วก็จะเลี้ยงวัว ลูกผสมเนาะ
ครับ
ราคาแตกต่างกันชัดเจนเลยใช่ไหมครับ
ชัดเจนตัวละ5,000ตัวละ20,000มันต่างกันเยอะ
อืมแล้วการกินการอยู่นะครับ
การกินกันอยู่แต่วัวพันธุ์มันไม่ค่อยเท่าไหร่นะเรื่อง ยาเรื่องอะไรมันไม่เท่าไหร่ให้กินหัวอาหารนิดหน่อยสมกับรำมันก็อยู่ได้
อืม พออยู่ได้นะ
ถ้าเป็นวัวไทยนะวัวมีเท่าไรไม่เหลือ
ทำไมครับ
กินหมด กินขี้กินขี้อย่างนั้นแหละ
วัวพื้นบ้านเรานะ
ครับนี่วัวเล็กๆแบบพื้นบ้าน
อ๋อเลี้ยงอย่างนี้นะ
กินจุ
กินจุกินขี้กินขี้
ครับได้ปุ๋ยเยอะถ้าจะเอาปุ๋ยนะ
ถ้าจะเอาปุ๋ยนี่ให้เอาวัวพื้นบ้าน เพราะอะไรครับคุณอา
<laughs> มันกินเยอะมันก็ขี้เยอะแล้ว
กินเยอะขี้เยอะอ๋อแต่ถ้าเอาปริมาณเอาเนื้อ
ครับเราจะไอ้ วัว
บราหมันวัวลูกผสมเนาะอ๋อ เออดีนะไอ
แบบอะไรนะ ความคิดของผมนะไม่ใช่แต่คนอื่นเขาคิดยังไงไม่รู้
ครับผม อืม แต่เราคิดอย่างนี้เนาะ
ครับ
เราคิดว่าเลี้ยงเท่ากัน ระยะเวลาเท่ากันเนาะ
ครับ
ควรที่จะเลี้ยง
แต่ราคามันต่างกัน
แตกต่างกัน ควรที่จะเลี้ยงบราหมันเนาะ แต่ว่าพื้นบ้านก็ดีอยู่
ดี
กินง่ายเลี้ยงง่าย
ครับ
ได้ขี้เยอะ
<laughs>
<laughs> อ๋อโอเคครับ อันนี้คือฟางที่คุณอาเขาบอกว่าตั้งใจที่จะ เอาไปให้วัว ฟางปีนี้อัดก้อนละเท่าไหร่ครับคุณอา
มันแล้วแต่ขนาดก้อน
อ่ะก้อนใหญ่
ก้อนใหญ่13 บาท
13 บาท
ก้อนเล็ก 10 บาท
ก้อนเล็ก10 บาท
ของผมมัน10 บาทอัด10 บาท
อัดก้อนเล็กนะ
ครับ
เห็นเขาบอกว่าอัดบล็อกเล็กเนี่ยดีกว่าบล็อกใหญ่ใช่ไหม
มันดีตรงไหนมันก็ดีตรงที่เรา ให้มันกินง่ายมันเบา
อ๋อ
ถ้าหนักมันก็ต้อง ตัดแบ่งให้มันกินเข้าให้มันกินทีละชิ้นทีละชิ้น
ครับผม
ถ้าเป็นก้อนเล็กมันก็แบ่งเข้าไปวางในคอกได้เลย
อืม
มันก็สะดวกอีก
สะดวกคนละอย่างเนาะ
บางคนเขาก็ว่ากองเล็ก ก้อนเล็กมันปริมาณมันเยอะ
ครับผม
เอาก้อนใหญ่ดีกว่าเขาว่าต่างกันแค่2 บาท3 บาท
อ๋อ
แล้วแต่ความคิดของคนนะ
ครับผมแต่ของคุณอาคิดว่าก้อนใหญ่น่าจะดีกว่า
ผมว่าก้อนเล็ก
ก้อนเล็กดีกว่า
ว่ามันเบา กินง่าย
อ๋อ กินง่ายนะ
ครับ
ครับผมแล้วได้ปลูกหญ้าปลูกอะไรให้วัวบ้างไหมครับนี่
ยาน้ำยาของอะไรของอะไรนะ
แพงโกล่า
เซกุล่าเลยยาอะไร
ครับผม
ประมาณ2 ไร่มั้ง
อืม คิดว่าเลี้ยงวัวนี่
2 ไร่ไม่พอแล้ว
กำไรหรือขาดทุนครับเท่าที่เราเลี้ยงมาเนี่ย
โอ้ถ้าเป็นทุกปีมันได้กำไรนะแต่ปีนี้มันขาดทุน2-3 ปีเนี่ยขาดทุน
เยอะไหมครับคุณอา
อะไรเยอะ
ขาดทุนเยอะไหม
<laughs> ถ้ามันอันนั้นมันขาดไม่เยอะหรอกเพราะไม่ได้ซื้ออาหารมันกินธรรมชาติของมันมันก็
อืม
ถ้าเป็นปีราคามันก็ไม่เยอะหรอก
ครับผม
ไม่ได้ซื้ออาหารไม่ได้ซื้อรำอย่างนี้นะเลี้ยงธรรมชาติมัน
อ๋อ ครับผม ก็คือปล่อยเลี้ยงอย่างนี้
ครับ
ไม่ได้มีหัวอาหารไม่ได้มีรำอะไร แต่ถ้าเกิดว่าวัวมีราคาเห็นเขาบอกว่าซื้อให้กินก็คุ้มเนาะ
คุ้ม
จริงไหมไอ้นั่นน่ะ
น่าจะจริงมั้งเพราะว่า ถ้ามีราคามันก็คุ้มอยู่ ถ้าปีนี้นะ ไม่คุ้มหรอกไม่แต่ขาดทุน เพราะว่าไม่มีราคาวัวตัวหนึ่ง 5,000 4,000 3,000
แสดง ว่าเจอกับมากับตัวแล้ว
อะไรนั่นจะขายไม่ได้เขาให้5,000เอง
ตัวไหนครับ
นู่นพอตาไปเลี้ยงมันก็ตัวโตนะถ้าเป็นทุกปีมัน20,000เลยนะ
อ๋อ ไอตัวนั้นนะ
<laughs> แต่ปีนี้ก็ได้5,000ก็ให้ 5,000
แต่ว่า ในหอยให้5,000 บาทก็เลยไม่ขาย
ไม่ขาย
ก็เลยเอาเลี้ยงเอาขี้ดีกว่าอ๋อ
มัน แย่เรื่องราคา
ครับผมเศรษฐกิจไม่ดีแล้วผมว่านะ
ครับ
ครับผม อันนี้คือจะเอาไปไว้ที่
ในคอกเลย
เอาไว้ข้างในคอกนี่นะ
ให้มันเข้ามามันก็จะได้กิน
แสดงว่ามันเลิกมันวิ่งเข้าคอกเลยสิ
ถ้าเลิกมันก็วิ่งเข้าคอกเลยแหละ
ไปกินฟางนะ
บางตัวมันก็กินบางตัวมันก็ไม่กิน
แล้วเราต้องโรยกากน้ำตาลโรยอะไรไหมครับ
ไม่ให้มันกินธรรมชาติของมันเลยมัน ไม่ได้โรยน้ำตาลไอ้กากน้ำตาลหรอก
อืม ไม่คือบางคนเขาบอกว่าถ้าจะให้วัวกินฟางดีๆต้องโรยหัวอาหารโรยรำโรยกากน้ำตาลให้
แต่เป็นปูพันธุ์ไทยพวกวัวนี่มันไม่อันนั้นหรอกมันกินโม่เลยแหละมัน <laughs> วัวมันเยอะมันแย่งกันกิน
อ๋อ
ในคืนเดียวมันก็หมดเลยรถไถ
เนี่ยนะ หมดนี่นะ
หมด
โอ้ผู้ชมครับหนึ่งรถไถ <laughs> หนึ่งคืนหมดนะ กี่ตัวครับคุณอา
หมดมัน ใหญ่ประมาณ20ตัวมันกินทั้งคืนเลยนะ
20 ตัวนะ จริงนะ
มันไม่ได้นอนเลยนะมันกินตลอดมันหิวมันก็กินแล้วถ้ามันนั้นมันก็น้ำก็ค้างไว้ในคอกมันก็กินน้ำแล้วก็นอนมันหิวขึ้นมามันก็ลุกกิน
ลุกกินนอนกินนอนทั้งคืนเลย
แต่วัวไทยมันจะกินตลอดเลยนะวัวไทย
วัวพื้นบ้านนะ
ครับ
อ๋อโอเคตอนนี้นะครับก็มาถึงคอกแล้วนะครับ อันนี้คืออาหารเย็นของคุณอานะครับที่เขาบอกว่า เอาไว้ให้มันกินเวลามันเข้าคอกนะครับนี่ แป๊บหนึ่งนะผู้ชมครับ สักครู่ครับ
คืนเดียวก็หมดแล้วนี่
อันนี้คือคืนเดียวนะครับคุณอา
คืน
<laughs> ให้กินแบบไม่ยั้งเลยนะ
ช่วงนี้มัน หาง่ายมันไม่อึดฟาง
อ๋อ
ให้มันกินตามใจเลย
คือถ้าหา ครับผมคือถ้าหาง่ายๆนี่ไม่ต้องห่วงเลยเนาะ มีเท่าไหร่ก็ให้กินไปเลยได้เลยใช่ไหมครับ
ต้องห่วง ปีนี้เยอะฟางเยอะ
คือตอนนี้มันมีเยอะ
เยอะเพราะว่าบางคนเขาก็ไม่เอาเขาทิ้งก็ต้องไป แถวข้างหน้า
ครับผม
เจ้าของเขาไม่เอาเขาก็ไม่ห่วงหรอกใครจะเอาก็เอา
ครับผม แต่ผมมองนะฟางสวยมากนะครับนี่
สวย
ไม่ดำไม่อะไรเลยนะ
ตัวนี้ฝนไม่ตกใส่มันสวยอยู่
ครับผม แสดงว่าคุณอามองว่า พอดีมันมีเยอะ แล้วเรามีเวลาเนี่ยมันก็สามารถที่จะให้กินได้เนาะ
ได้
ครับผมอันนี้คือหนึ่งกองหนึ่งคืน
หนึ่งคืนหมด
เวอร์ไป
โอ้
<laughs>
วัว20 ตัวมันเต็มเลยนะเวลามันกินมันเข้ามา ตั้ง20 ตัว
ครับผม
แต่วัวเยอะมันแย่งกันกินนะ
อืม แล้วก็ไม่ได้มัดด้วย
ไม่ได้มัดปล่อย
อ๋อก็คือแล้วแต่ใครอยากจะกินอะไรเลย อ๋อ
แต่มันอยากจะกินมันกินอิ่มงั้นก็ ไปกินน้ำกินน้ำก็นอนมันหิวมันก็ลุกมากิน
โอ้อย่างนั้นเลยนะครับ <laughs> โอ้โอ้ดีมากเลยนะ กินเสร็จแล้วนอนนอนเสร็จแล้วตื่นตื่นเสร็จแล้วกิน วัฏจักรนี้เลยนะ กินแล้วนอนดิ ทำไมปีนี้คนอัดฟางน้อยอย่างไรครับคุณอาปกตินี่ฟางต้องแย่งกันอัดนะ
ไม่ปีนี้มันราคาวัวมันไม่ดีเขาก็ไม่กล้าจะอัดเยอะ เขาก็เอาเยอะแต่ว่าเขาไม่อัดเยอะ
ครับผม
ทุกปีมัน700-800เดี๋ยวนี้ปีนี้ลดไป500
อ๋อแม้กระทั่งเราคนเลี้ยงเราก็ลดปริมาณเหมือนกัน
มันไม่คุ้ม
ครับผม ไม่คุ้มก็คือถ้าเราเลี้ยงเพื่อขายจริงๆเนาะ
ไม่คุ้ม มันไม่คุ้มวัวมันถูก
ครับผม แต่ที่คุณอาบอกก็คือคุณอาเลี้ยงแล้วก็ได้พริก ใส่ปุ๋ยใส่พริกเนาะ
มีแต่ขี้วัวเลยนี่ดันออกไปกระจายออกไปทั่ว
ครับ ดันออกทางไหนคุณอา
นู่นเปิดทางโน้น
อ๋อแสดงว่าคอกวัวนี่รถไถเข้าไปไถได้เลย
ไถได้
ไหนพาผมไปดูหน่อย ตรงไหนครับที่ว่าเปิดไถได้
ไม้ก็เข้าตรงนี้เลยแหละนี่เข้านี่ เปิดคอกนี่ออกเข้า
อ่า
อันนั้นออก ก็ดันออกไปนู่นเลย
อ๋อ ดันลงไปทางนู้นเลย เมื่อก่อนต้องขุดทุกวันนี้ดันได้เลยหรือว่าดันมาตลอดเลย
แต่ก่อนเขาให้ทำในเล็กเดี๋ยวนี้ย้ายขึ้นสูงให้รถไถมันเข้าได้
อ๋อ
แต่ก่อนมัน เตี้ยขนาดนี้รถไถเข้าไม่ได้เลยยกให้มันสูงแต่ก่อนมันมีตะกรุดอย่างเดียวมันเหนื่อย
ครับ อ๋อ
มันต้องใช้รถดันออกไปแล้วก็กระจายออกไปทั่ว
ครับ พอเราดันไปถึงข้างล่างแล้วก็ง่ายแล้วทีนี้ก็ดันขยายต่อไปอีกอ๋อ ผมว่าคุณอาทำถูกแล้วแหละที่เลี้ยงวัวเอาขี้วัวนะ ปลูกพริกมันก็ได้ตังค์นะ
ได้ เดี๋ยวจะลงมาเขืออีกให้ลูกสาวทำกับข้าวอยู่ท่าตูม
อ๋อ โอ้อย่างนี้ดีนะครับเนาะผสมผสานเนาะ ไม่ได้
ดี
ยึดอาชีพเลี้ยงวัวอาชีพเดียวเนาะ
โอ้ไม่มันไม่ไหวหรอกดึงวัวมันไม่ไหว
<laughs>
ขาดทุนดูแลขาดทุนมากเลยนะแต่ดูวัวปีนี้เนี่ยโอ้มันเยอะแล้วมันสูงแต่ก็มันต่ำกว่านี้นะมันสูงขึ้นสูงแล้ว
ครับผม ขี้วัวเรานะ
ขี้วัว
อ๋อ เมื่อก่อนนี่ น่าจะเหลือถึงพื้นเลยเนาะตอนนี้เยอะแล้ว
เยอะ
ได้เวลาออกแล้ว คุณอาจะเอาไปใส่อะไรครับชุดนี้
นั่นนะเอาไปกองไว้นั่นก็ตัวนี้มันแต่ก่อนมันเปียกเดี๋ยวนี้มันไม่เปียกต้องใส่สอบใส่คุอะไรโรยไปตาม รองพริกอีก
อ๋อ ครับผม เอาง่ายๆคือ ปลูกพริกอย่างเดียวแล้วตอนนี้
ปลูกพริกหนึ่ง
<laughs> ครับผม
เดือนกว่า
พริกขนาดนี้ถ้าเราทำดีๆเนี่ย หาเงินได้เยอะไหมคุณอา พื้นที่ขนาดนี้เนี่ย
เยอะเก็บ ส่งไอเต็ม500กว่าโลแล้วนะทั้งหมดนี่นะ
500 กว่ากิโล
เดี๋ยวนี้ก็โล <coughs> เดี๋ยวนี้เขาว่าลงแล้วนะ15 บาทเอง
ลงทุนเยอะไหมครับปลูกพริกอ่ะผมถามนิดหน่อย
<coughs> ลงทุนแบบไหน
ลงทุนค่าเม็ดพันธุ์ค่าอะไรเนี่ย
เม็ดพันธุ์ ถ้าว่าเยอะก็เยอะอยู่ <coughs> เม็ดพันธุ์ก็ กระป๋องละ800เอง
เอาลงทุน หมดนี้800 บาทเสร็จเรียบร้อยค่าใช้จ่ายนี่มีกำไรไหมปลูกพริก
น่าจะมีกำไรนะ แต่เราดูราคามันจะ ยังไงปีนี้
มันจะผันผวนหรือเปล่าใช่ไหม
แต่ปีที่แล้วเขาได้เยอะนะ ปีที่แล้วมีมัน30 40แต่ปีนี้เขา มันลงแล้วเขาว่า15 บาทแต่ไม่รู้ว่ายังไงไม่รู้
ถ้าลง15 บาทยังได้กำไรไหมครับ
มันก็อยู่ได้15 บาทนะ <coughs> ทุกปีมัน8 บาทเอง
ครับผม
สูงสุดมันจะลงต่ำถึง8 บาทมันจะอยู่เลย8 บาท
ไม่ต่ำไปกว่านี้แล้วเพราะถ้าต่ำไปกว่านี้คนไม่มีคนปลูกแล้วแหละผมว่านะ
ไม่ปลูกหรอกค่ะ ถ้า8 บาทนี่ เจ้าของพริกกับคนเก็บคนละครึ่งเลยนะ
อ๋อ
คนงานเก็บเขาก็เอา4 บาทคนปลูกเขาก็เอา4 บาท
ครับผม